ภาพยนตร์ไทยแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ผู้บุกเบิกซอฟต์พาวเวอร์ชุดไทยวัฒนธรรมไทยไประดับโลกค่ะหลังจากกระแสหนังไซไฟสัญชาติอเมริกาฟอร์มยักษ์ของแกเรต เอ็ดเวิร์ดเนี่ยผู้สร้างกอซิลล่าได้เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยเราเนี่ยกว่า 40 สถานที่ของ 16 จังหวัดเนี่ยจากทั่วทุกภูมิภาคนะทำให้หลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะเดินตามรอยหนังกันบ้างแล้วนะคะเพราะภาพตัวอย่างที่ออกไปเรียกว่าสวยงามมากๆเลยหนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนังระดับโลกนะที่ปลุกกระแสประเทศไทยออกไปสู่โลกกว้างอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ท่านผู้ชมทราบกันไหมคะว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยก็เคยทำหนังที่เรียกได้ว่าทั่วโลกเนี่ยพูดถึงกันอย่างมากนะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมรวมถึงชุดไทยนะไปสู่สายตาชาวโลกแบบถล่มทลายมาแล้วเช่นกันค่ะโดยเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย ThailandLOVER จะเล่าย้อนให้ฟังกันค่ะภาพยนตร์ที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็นำมาพูดถึงมากจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค1ตัวประกันหงสาวดีค่ะภาพยนตร์มหากาพย์ประวัติศาสตร์เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถูกฉายออกไปเมื่อปี 2550 เนี่ยกำกับโดยชาตรีเฉลิมยุคลค่ะเป็นหนึ่งในซีรีส์2ตอนเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรบุคคลอันเป็นที่เคารพนับถือในประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ใช้ทุนสร้างไปประมาณ 400 ล้านบาทเนี่ยคิดเป็นเงินสหรัฐเนี่ยก็ประมาณ 13 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะทำให้ภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้ค่ะเป็นภาพยนตร์ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในขณะนั้นเลยค่ะตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค1นะคะประกันตัวหงสาวดีเนี่ยเล่าเรื่องราวชีวิตของพระนเรศวรในวัยเด็กเนี่ยที่เป็นวีรบุรุษของชาติไทยเราค่ะจากบทบาทการปลดปล่อยอาณาจักรการยึดครองของพม่าในช่วงศตวรรษที่ 16 เนี่ยและภาพยนตร์นี้เนี่ยก็เน้นไปที่วัยเด็กของเขาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาในฐานะตัวประกันในศาลพม่าค่ะซึ่งเขาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำสงครามและก็การทำยุทธศาสตร์ค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยยังนำเสนอเรื่องการต่อสู้ที่น่าประทับใจฉากที่ซับซ้อนการแต่งกายที่แบบมีความปราณีตเนี่ยซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงค่ะเมื่อฉายออกมาเนี่ยก็บอกได้เลยนะว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในเชิงทั้งการวิจารณ์และก็ในเชิงพาณิชย์เนี่ยกลายเป็นภาพยนตร์ไทยที่สร้างรายได้สูงสุดในขนาดนั้นโดยรายได้ที่ทำได้ก็ประมาณ 300 ล้านบาทค่ะหรือประมาณ 9.8 ล้านเหรียญสหรัฐจากบ็อกซ์ออฟฟิศค่ะและความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องนี้นะก็นำไปสู่การผลิตภาคต่อค่ะก็คือตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค 2 ทวงคืนอธิปไตยนะคะซึ่งก็ได้ฉายออกไปเมื่อปี 2552 เนี่ยมูลค่าการผลิตก็สูงมากๆและก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยค่ะโดนใจทั้งผู้ชมชาวไทยเนี่ยยังได้รับการยอมรับจากนานาชาติอีกด้วยโดยได้รับเลือกเป็นผลงานอย่างเป็นทางการของประเทศไทยในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมเนี่ยในงานประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 80 ค่ะตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค 1 ประกันตัวหงสาวดีนะถือเป็นจุดสังเกตในภาพยนตร์ไทยไม่เพียงแค่งบประมาณที่ทำลายสถิตินะคะแต่ว่ายังมีส่วนสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศไทยเราอีกด้วยนะคะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของผู้สร้างภาพยนตร์ชาวไทยในการผลิตผลงานขนาดใหญ่ที่มีภาพที่สวยงามและก็สามารถแข่งขันในระดับโลกได้ค่ะนับตั้งแต่ภาพยนตร์ชุดสมเด็จพระนเรศวรออกฉายเนี่ยภาพยนตร์ไทยอีกหลายเรื่องเลยก็ได้รับการผลิตด้วยงบประมาณจำนวนมากเช่นกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมหากาพย์ทางประวัติศาสตร์นี้ยังคงเป็นภาพยนตร์ที่มีราคาแพงที่สุดที่ขายได้ของประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ